ก่อนจะดูรีวิวกันวันนี้มาถึงเดือนเกิดกุมภาพันธ์แล้วนะครับใครที่เกิดเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้รับส่วนลดนะครับทั้งหมด3โปรหลักนะครับผมก็คือ1ซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด400 บาท2ซื้อครบ 7,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด700 บาท3ซื้อครบ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับได้ส่วนลด 1,500 บาทนะครับโปรโมชั่นนี้ก็สำหรับ ลูกค้าที่เกิดเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์ นะครับผมส่วนโปรสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เดือนเกิดเดือนนี้นะครับซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปได้รับส่วนลดทันที 200 บาททุกรายการนะครับถ้าซื้อครบ 4,000 บาทนะ วิธีการยืนยันการใช้สิทธิ์นะครับผมก็คือถ่ายหน้าบัตรประชาชนนะครับ บังเลขบัตรไว้นะครับกรณีที่จะซื้อบีบีกันนะครับก็บังเลขบัตรไว้ผมต้องการแค่ดูเดือนเกิดนะครับส่วนแบงก์กันนะครับก็ ถ่ายมาพร้อมหน้าบัตรเลยนะครับเพราะผมจะทำใบซื้อให้กับทุกท่านนะครับผมนะก็โปรนี้สำหรับโปรเดือนเกิดเนี่ยไม่นับรวมสิทธิ์ท่านใดที่รับโปรเดือนเกิดแล้วนะครับก็ได้ตามโปรโมชั่นเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ชมรีวิวกันต่อได้เลยครับ
โอเคครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้อยู่กับเจ้าตัว AW นะครับ AW เอ้ย WA นะครับขออภัย WA นะครับ WA นะครับผมM1911 นะตัวนี้เป็นสีดำไม่ได้สีเขียวขี้ม้านะครับระบบยิงได้ปกติสภาพสวยมากมาพร้อมกล่องเลยตัวนี้เปิดราคาที่ 2,600 บาทพร้อมเล่น 2,900 บาทฟรีค่าส่ง นะครับผมนะ มาเปิดกล่องกันนะครับกล่องดีมาก hard case กันกระแทกอย่างดีนะครับมีกล่องมีตัวปืน magazine นะครับเป็นงานอีกตัวหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับนะ อ่ะมาดูกันนะครับมาดู magazine ก่อนนะครับผม magazine คล้ายๆกับ WE แต่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับส่วนตัว magazine นะครับผมถ้าท่านใดเล่นจนแก๊สหมดแล้วไอ้ตัวนี้จะดีดขึ้นมาล็อกนะครับพอล็อกเสร็จปุ๊บเราเติมแก๊สมันจะดันแก๊สออกหมดเลยเพราะว่ามันเป็นการกด วาล์วคานะครับก่อนที่จะเติมแก๊สแล้วก็กดตัวนี้ลงมากึกหนึ่งเพื่อที่จะ ให้วาล์วตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับแต่นี่มีแก๊สนะผมคาแก๊สไว้ทุกกระบอกนะผมบอกก่อนนะถ้าไม่คาไว้เหมือน ผมสอนคนอื่นไปซะเยอะถ้าไม่คาก็เรียบร้อยครับ นะฉีดซิลิโคนไปนะครับแค่นี้พอนะไม่ต้องเยอะนะ เรียบร้อยนะครับ งานญี่ปุ่นนะครับบอกเลยว่างามขนาดนะครับผมเป็นยิงลายร่องลึกนะครับ body เป็นพลาสติกนะอย่าประมาทพลาสติกนะปืนยิงดีนะบอกก่อนนะ สีลอกนะครับประมาณนี้นะ United States นะครับผม อะไร M191 USA นะครับหรือก็ WA ASGK นะครับก็ตามสไตล์เลยมาตรฐานของญี่ปุ่น นะครับนะ แต่ถ้าท่านใดอาจจะงงนะครับมันมีปืนบีบีกันสไลด์โลหะอยู่รุ่นหนึ่งซึ่งมันเก่าประมาณ10 ปีแล้วนะครับเป็นของจีนนั่นคือ Double Bell นะครับที่ยิงลายแบบโตเกียวมารุอิเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะถ้าท่านเจอโลโก้ ASGK แล้วเป็นสไลด์โลหะ ไม่ใช่ปืนญี่ปุ่นนะครับ และรุ่นนั้นประมาณ 10 กว่าปีได้แล้วนะ15-16 ปีนะน่าจะเกือบ 20 แล้ว เก่ามากนะครับ แต่ถามว่าญี่ปุ่นมีไหมสไลด์ที่เป็นโลหะณยุคสมัยนั้นยังไม่มีนะครับ ญี่ปุ่นเป็นพลาสติกมาตั้งนานแล้วนะครับ ไม่มีรุ่นไหนมาเป็นพลาสติกให้เลยนะครับนะ มันเป็นโลหะเลยนะครับ เท่าที่ผมทราบข้อมูลจากคนเล่นปืนญี่ปุ่นนะครับ นะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอก มีคนเล่นปืนญี่ปุ่นอยู่ ผมก็พยายามอยากรู้ประวัติปืนญี่ปุ่นในประเทศไทยให้ได้มากที่สุด นะครับ เพราะว่าอันนั้นอ่ะคือเขาไม่เล่นปืนค่ายอื่นเลยนะเพิ่งจะมาจับค่ายอื่นตอนที่มา ผมรับซื้อมือสองนี่แหละเขาเล่นญี่ปุ่นมาตลอดนะครับ ไม่เคยเหลียวมองค่ายไหนเลยนะครับ ก็พอเข้าใจได้ครับ ญี่ปุ่นคุณภาพ แล้ว ถ้าคนเล่นญี่ปุ่นหลักเกือบ20 ปีเนี่ยคือต้อง มีตังค์ <laughs> เพราะว่าไอ้ตัว 2009 ที่เป็น non blowback ท่านรู้ไหมว่าผมเคยพูดแล้วล่ะตัวนั้นอะสมัยก่อนนะครับ ตัว non blowback ที่ผมมีอยู่ที่ยังไม่ขายอะ สมัยก่อนราคา 7,500 นะครับ เมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะครับ ลูกน้องบอก 2,500 เอ้ย 7,500 นะครับ แพงไหมล่ะ นั่นแหละ แล้วปืนยาวสมัยนั้นหลักหมื่นต้น 20,000 นะครับ แล้วถอยมาเจอ AW นะครับ ที่เป็นปืนยาวแก๊ส รู้สึกจะ2งานลิขสิทธิ์แท้จะ 20,000 30,000 กว่าแล้วประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะ ตอนนี้ไม่มีของนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่ายที่อะไหล่หายาก แล้วก็ไม่ใช้อะไหล่ร่วมกับใครไม่ได้ก็เลยน่าจะเลิกนำเข้าไปแล้ว แต่ต่างประเทศยังมีอยู่นะ ที่ญี่ปุ่นยังมีอยู่นะครับ มีแค่บ้านเราเนี่ยแหละนะที่ไม่เอาเข้า เพราะว่า part อะไหล่มันหายากนะครับ อ่ะ สภาพภายนอกสวยนะครับดึงสไลด์ถอยหลังลงให้มันตรงล็อกนั้นออกล็อกหลังนะครับลืม นั้นออกนะครับ คือเอาจริงๆอ่ะผมเป็นคนคลั่งปืนญี่ปุ่นไปแล้วนะอาจจะไม่ถึงคลั่งแล้วกันอาจจะแอบเชียร์เล็กๆนะครับถ้าใครมีตังค์เล่นปืนญี่ปุ่นเถอะครับเชื่อผมอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าแบบใครชอบ performance ของญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่น performance ดีนะครับผมชอบมากเลย เรื่องความแม่นยำเรื่องต่างๆเนี่ยคือไว้ใจได้นะครับ อ่ะถอดสไลด์ออกนะครับผมเดี๋ยวไม่ถนัด ปึ๊บ ต้องดึงสไลด์ถอยแล้วเพื่อที่ทำไมต้องดึงสไลด์ถอยถ้าเป็นพวก Bell Army เนี่ยมันจะสามารถที่จะเลื่อนได้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่เลื่อนสไลด์ตัวเนี้ยมันไม่ reset นะครับในตัวนี้ นี่เห็นไหมนี่ มันต้อง reset นะครับ เพื่อที่จะดันสไลด์ออกมาได้นะครับ ถ้าเราไปเอาออกเลยเนี่ยแล้วแค่ตรงล็อกอ่ะตัวเนี้ยมันยังไม่ reset มันจะติดแต่ตัวโครงสูงนะครับนะบอกไว้ก่อนนะครับ ใครชอบ performance นะครับ เรื่องความแม่นยำเรื่องความคงทน อย่าประมาทญี่ปุ่นนะ เห็นแค่เป็นสไลด์พลาสติกแต่ทนมากนะ บอกก่อนเล่นแค่แก๊สไอ้แก๊สเบาอ่ะนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปเล่นแก๊สแรง เล่นแค่แก๊สเบาอ่ะปืนทนมากนะครับ มาลูกค้าผมอะ หายไปเลยนะครับได้แก๊สได้ลูกมาทีก็หายไปเลยพอเล่นเสร็จทีก็มาซื้อแก๊สซื้อลูกแล้วค่อยมาล้างล้างเสร็จแล้วก็มารอลูกรอแก๊สหมดลูกหมดแล้วค่อยมาแล้วก็ล้างทีเดียวนะครับแกบอกโอ้ยิงเกือบทุกวันเพราะแกว่างนะแกเกษียณแล้วนะครับ นะ ก็ยิงกันทุกวันแกบอกไงนะก็เข้าใจได้นะปืนอึดจริงๆเว้ย ยิงทุกวันนะครับสไลด์พลาสติกยังไม่แตกไม่หักเลยนะ สุดเกินนะครับ อ่ะออกมานะครับนี่คือท่อนอกของเขานะครับ ท่อนอกอ่ะผมว่าน่าจะเป็นท่อโอ้ท่อแต่ง2จังหวะด้วยเป็นการให้โอ fix มาแล้วนะครับเพื่อสังเกตว่า ถอดมาแล้วเนี่ย ตัวท่อนอกเนี่ย กับท่อในนะครับ fix มาพอดีเป๊ะนะครับ ไม่แปลกใจหรอกเฮีย ญี่ปุ่นทำถึงนะถ้าเป็นปกติถ้าเป็นพวกปืนจีนหรือไต้หวันนะมันจะเหมือนมีดุกดิกหน่อยๆแล้วเราต้องไป fix เองใช่ไหมแต่ดูญี่ปุ่นดิ ดู AW เฮ้ย WA fix มานั่นเปี้ยเลยนะ คือขยับปุ๊บไม่มีกระดกไม่มีอะไรแค่ถอยเข้าถอยออกเท่านั้นเอง นะครับ และได้ข่าวว่าปืนญี่ปุ่น Gen 5 MOS ตัวก๊อกอ่ะนั่นก็ทำ fitting มาแบบน่ากลัวมากนะครับก็พอเข้าใจได้ performance มันดีจริงนะครับพวกปืนญี่ปุ่นนะใครคิดจะเล่นปืนญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่ายกเป็น number one ตลอด นะครับคือใครชอบเรื่อง performance นะครับ performance คือประสิทธิภาพในการใช้งานญี่ปุ่นนะ อย่าไปประมาทเขานะ ปืนญี่ปุ่นทนมากนะครับ คนในระดับเรียกว่า ก็ทนเกินนะครับ <laughs> ก็คิดดูแล้วกันนะ ผมนี่เคยได้มาตัวหนึ่งตัวก๊อก10 10อะไรนะ22ป่ะนะครับของ GSM อ่ะอายุ30กว่าปีอ่ะอายุเยอะกว่าผมอ่ะนะครับ30กับ4เท่าไหร่เกือบ40ปีมั้งนะครับเป็นรุ่นแรกๆที่เป็นสไลด์ blowback นะครับก็คิดดูว่า แค่เก็บดีๆอ่ะ ก็ไม่พัง นะครับ บอกเลยว่าญี่ปุ่นโอ้โหมันทำมา performance ด้วยความถึกทนด้วย และเล่นแค่แก๊สเบาด้วยอ่ะท่านคิดดูว่ามันทนขนาดไหนนะครับ ไม่ได้อวยญี่ปุ่นนะแต่ผมก็พยายามให้ท่านลองเปลี่ยนใจลองมาเชียร์เรื่องลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับเรื่องมาหลงรักเรื่อง performance นะครับนะแต่พอเข้าใจได้นะครับถ้าคนไม่เคยเล่นเขาจะแบบชอบ recoil หนักๆแล้วมันยิงสนุกเข้าใจได้แต่ถ้าท่านใดชอบคำว่า performance นะครับหรือความแม่นยำประสิทธิภาพความทนเนี่ยปืนญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ทนมากนะครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรมากหรอกเล่นสไลด์เดิมๆแก๊สเบาตามที่เขาแนะนำเป็นอะไรที่ไม่พังนะครับ แล้วมันยิงสนุกมากผมชอบมากผม lover มากนะครับ หรือเป็นเพราะผมอายุเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าเด็กๆมันก็ชอบเหมือนแบบอุ้ยต้อง recoil หนักๆยิงสนุกนะครับแต่หารู้ไหมว่าไอ้ยิงสนุกน่ะตัวปัญหาเลย เพราะยิ่งใช้แก๊สแรงเท่าไหร่ภาระขึ้นกับสไลด์มากขึ้นเท่านั้นขึ้นกับตัว body เท่านั้นถ้าเป็นปืนยาวนะที่ต้องรับภาระมากขึ้นรับ recoil หนักขึ้นอุปกรณ์แตกหักง่ายเพราะอย่าลืมนะครับมันไม่ใช่เหล็กแท้นะครับมันไม่ใช่แบบพวกปืนจริงนะครับเราไม่ต้องเล่น recoil หนักหรอกเราเอาแค่ยิงสนุกยิงแม่นเอามันๆดีกว่านะครับแต่ก็เข้าใจได้คนไทยติดปืนแรงนะครับแต่ผมอะ พอได้รับซื้อมือสองมาเรื่อยๆแล้วเหมือนแบบเราได้เห็น performance ได้เห็น ระบบปฏิบัติการเรียกระบบการใช้งานจริงๆของแต่ละรุ่นเนี่ยผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นมันโอเคนะครับถึงแม้ recoil จะไม่หนักยกเว้นไอ้ที่ถ่ายวันเนี้ยไอ้ Hard Kick ไอ้ Desert อะนะครับยกเว้นตัวนั้นตัวนึงนะไม่ไหวจริงถีบหนักเกินใครชอบ recoil หนักตัวนู้นเลยแต่ก็ หนักด้วยได้ performance ด้วยนะครับน่าจะมีอยู่ค่ายเดียวที่ทำได้ <laughs> นะฮะน่าจะเป็นอยู่แค่ประเทศเดียวที่ทำได้นะทั้งถีบหนักทั้ง performance ด้วยนะ แค่ <laughs> ญี่ปุ่นแหละครับ คือคุณจะได้2อย่างไปพร้อมๆกันคือได้ทั้ง performance ได้ทั้งถีบหนักนะ ใครลองเปิดใจเล่นญี่ปุ่นดูครับแล้วคุณจะติดใจเรื่องความแม่นยำนะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มด้วยปืนญี่ปุ่นอ่ะซื้อมาเดิมๆมือซื้อมือหนึ่งมาก็ได้เดิมๆเลยไม่ต้องทำอะไรใช้แก๊สเบายิงไปเถอะ ยิงไปแบบโอ้โหยิงจนเบื่อ นะครับ ปืนมันทนมากนะเหมือน26ที่ผมลงไปล่าสุดอ่ะ นั่นแหละยิงดีนะยิงสนุกปืนบ้าอะไรสั้นนิดเดียวยิงระยะ25เมตรโอ้บ้าไปแล้ว ปืนอะไรกับเนี่ยนะครับ อ่ะใส่กลับเข้าไปนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมลืมล้าง guide rod แต่ตัวนี้เดี๋ยวลองดูก่อนที่ว่ามันเลอะไหมอุ้ย ไม่เท่าไรนะครับมือป้ายไปเลยนะ ถ้าคิดจะล้างแบบขี้เกียจล้างมือก็ใส่ถุงมือนะครับ จะได้ไม่เลอะมากแล้วเราแบบเหมือนแบบเอ้ยตรงนี้ขี้เกียจใช้แปรงเอานิ้วป้ายรูดรูดเลยได้เหมือนกัน นะครับเอาเดี๋ยวนะทายังวะ เดี๋ยวนะสไลด์เหมือนยังไม่ได้ทาปะขออภัย นะครับลืม <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย นี่ขี้เกียจใช้แปรงนิ้วป้าย รูดเลย แต่ผมว่าใช้แปรงเถอะ แต่มีแค่บางจุดที่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ หรือผมทาไปแล้ววะเริ่มหลอนแล้วผมนะนอนน้อยหลายวันนะ ไม่แน่ใจก็ทาซ้ำอีกรอบแต่ว่าน่าจะเยอะไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับตรงไหนเกินๆก็รูดๆออกมาหน่อยนะครับ หลอนเลยของผมวะ หนักแล้วนะ <laughs> นอนน้อยเกินไป นะครับพอเริ่มนอนน้อยติดกัน2วันเริ่มออกอาการแล้ว เบลอนะครับ แต่ก็ ลื่นๆ แต่สไลด์กลับนะครับปึ๊บ ดึงสไลด์ถอยหลัง ล็อกปั๊บเรียบร้อย ลื่นปื๊ดนะครับ เหมือนเดิมนะครับจระบีขาวใครสนใจสั่งได้นะครับกระปุกละ130 บาทนะครับแต่น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องสั่งเพิ่ม เพราะผมสั่งมาไม่ได้เยอะครับเพราะว่าหลักๆแล้วผมเริ่มใช้ไอ้กระปุกใหญ่ผมก็สั่งมาสำรองขายแค่ไม่เยอะนะประมาณสัก10 กระปุกได้มั้งนะผมสั่งมาทีละ10ทีละ10มันก็ไม่เยอะเนาะบางทีลูกค้าก็ซื้อกันตลอดนะครับ แต่กระปุกหนึ่งมันอยู่ได้นานนะครับเพราะอย่างที่บอกมันไม่ได้ใช้บ่อยเนาะเราใช้แค่แบบ ช่วงล้างปืนเสร็จแล้วแล้วก็ลงแค่นั้นมันก็อยู่ได้ยาวๆนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผม นะ โอเคนะครับ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ
โอเคมาทดสอบยิงเจ้าตัว WA นะครับ M1911A1 นะครับ US Army นะสไลด์พลาสติกนะครับสไลด์พลาสติก ผมใช้แก๊ส R134 ก็พอช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับก็ drop แก๊สลงมากันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเอาตามจริงตัวเนี้ยถ้าที่ผมดูคลิปต่างประเทศยิงเขาใช้โพเพนยิงเลยนะครับก็คือแก๊สพวกแก๊ส ET 1000หรือแก๊ส12อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่12จะเป็น ET 1000นะครับแต่ด้วยความที่ วันนี้อากาศเริ่มอุ่นๆแล้วนะฮะก็ไม่แนะนำดีกว่าให้ใช้ลงมาสักนิดนึงนะครับ อ่ะ เอานะลูกแก๊สว่ะหาลูกแก๊สก่อน เหมือนเดิมนะครับพวกปืนญี่ปุ่นนะจะเป็นแก๊สดันอากาศออกทั้งหมดนะครับวัดลูกด้วย เดี๋ยวนะผมต้องใส่ลูก25ก่อนนะครับก็คือใส่ลูกปากแม็กได้เลยนะครับปากแม็กเขาเป็นโลหะมาแล้วแล้วเขาไม่มีช่องโหลดลูกใดๆเลยต้องใส่ปากแม็กนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวหักด้วยใส่ได้เลยนะครับดึงมา ก็โหลดลูกลงไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลูก25ตามไปไอ้20นะครับนี้ใส่25นะ ใส่3นัดนะครับใส่ได้อีกนัดนึง โอเคจุได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นัดนะครับจริงๆมันใส่ได้14นัดนะแต่ผมว่าใส่สัก12เนี่ยกำลังดีเพราะว่าเดี๋ยวสปริงมันล้านะครับ มาดูความแรงนะครับผมกับเจ้าตัว WA นะครับ นะมาดูกัน311 307 304 302นะครับ ความแรงถือว่าเยอะพอสมควรนะแต่ว่าไม่ได้เยอะเวอร์นะแต่ว่ามาตรฐานนะ300นะครับไม่ต่ำกว่า300นะครับแล้วแรงดันค่อนข้างเสถียรตกหลักหน่วยมีโดดมาจาก10ลงมาเหลือ7แล้วก็4แล้วก็2นะครับคือ307ในดูเนี้ย นะครับก็ถือว่าตกลงมาแล้วก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ4นัดแรกนะก็ถือว่าความแรงค่อนข้างเสถียรนะครับต่อไปก็เดี๋ยวผมใส่ลูกเพิ่มอีกสักหน่อยนะอีก4นัดนะครับเพื่อทดสอบความแม่นยำนะครับผมโอเค ไปดูกันเลย
โอเคมานะครับเป้า10เซนและ20เซนนะครับอาจจะแถม5เซนนิดนึงนะแต่ลูกมันน้อยนะครับแต่ขออนุญาต test ไปสัก4นัดแล้วกันเพราะผมใส่เพิ่มมา4ก็เป็น15และยิง test ไปเมื่อกี้4ก็เป็น18นะครับก็ไม่รู้ว่าแก๊สจะหมดก่อนหรือลูกจะหมดก่อนนะ มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่รู้อะไรจะหมดก่อนกันนะมาดูกันนะครับระยะ15เมตรนะครับ กด safe เรียบร้อยนะครับผม จะจับไม่ถนัดปึ๊บ เป้าใหญ่ก็ถือว่าได้อยู่นะเพราะว่าตอนยิงไปมันยังโดนกล่องอยู่บ้างนะครับ มันยังอยู่ในกล่องแล้วกันก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะครับแต่พอเป็นเป้าเล็กอาจจะไกลไปแล้วก็มองยากนิดนึง นะครับโอเคต่อไปดูระยะ10เมตรกันนะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะ10เมตรนะครับไอ้5เซนด้วยเนาะ ผมใส่ลูกเพิ่มมาอีก4นะครับเมื่อกี้ใส่4ก็เป็น10 18 18 22นะครับมาดูว่าแก๊สจะหมดก่อนหรือลูกจะหมดก่อนนะครับใส่ลูกเพิ่มมาอีกแล้วนะครับผมมาดูกันกับปืนญี่ปุ่นนะครับด้วยความที่ลูกมันน้อยก็เลยใส่ลูกเพิ่มทีละ4ทีละ4เอานับง่ายดีนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ติดกิฟสูง <laughs> โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ไม่ค้างเพราะว่ามือผมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอยากให้ลองให้มันนิ่งดูก็เลยลองกิฟสูงดูนะครับมันเลยทำให้ มือผมเนี่ยเบียดเหมือนเดิม เวลาจับสูงนะครับข้อดีคือปืนกระชับขึ้นยิงได้ นิ่งขึ้นนะแต่ข้อเสียคือนั่นแหละข้อดีคือมันกลุ่มกระสุนมันเขาเรียกอะไรปืนมันนิ่งขึ้นข้อเสียคือลูกหมดสไลด์มันจะไม่แขวนนะครับเพราะด้วยความที่จับสูงนะ มาเดี๋ยวมาเทสพวกท่านดูว่ามันยิงได้ปกตินะครับ ก็เท่ากับเมื่อกี้ยิงไป 22 เนาะนะครับ22 นัดกับแก๊ส1แม็กแล้วก็ยิงแบงค์ไปอีก2นัด3นัดนะครับก็เท่ากับ26เข้าไปแล้วนะ แก๊สยังไม่หมดแต่ว่ามันจะหมดไหมอีก3นัดนะครับ 26 29ไอ4ไปเลยอะ จะได้ test จบๆให้ครบ30นัดดูดิว่าโดยปกติแล้วเนี่ย1 magazine ถ้าเป็นพวกปืนจีนหรือไต้หวันน่ะจะยิงได้อยู่ประมาณ30ถึง35นัดนะครับ นะ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะได้ถึงไหมนะครับ อีก1 2 3 4นะครับ4นัดมันจะลง30พอดีนะครับ เช็คลูกนะครับให้เรียบร้อย เช็คทีนึงนะครับ4นัดนะครับผม อ่ะ กิฟต่ำเหมือนเดิมนะหลบนิดนึง <laughs> เดี๋ยว อ่ะผมจะเฉียงนิดนึงผมไม่ได้ยิงเป้านะครับแต่เล็งผ่านๆ นี่ขนาดแก๊สหมดนะ ลูกหมดก็ยังสไลด์แขวนนะครับอันนี้ผมกิฟหลบสุดๆแล้วนะเพราะว่าอันนี้คือไม่ได้เน้นปานีตนะครับเอาเน้นแค่แบบ ขอให้มันยิงลูกหมดสไลด์แขวนนะครับก็เท่ากับยิงได้ประมาณ30นัดแก๊สก็ยังอ่อนแต่อ่อนในระดับที่เรียกว่าลูกหมดสไลด์แขวนแต่ผมว่านั่นยิงได้ประมาณสักนัด2นัดก็ แปะแล้วก็หมดไปเลยนะครับแต่ถือว่านี่ขนาด30นัดแม็กเดียว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะแรงดันมันยังดันกลับมาให้แขวนได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเลอะ นะฮะ โอเคนะครับผมลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่เป็นปัญหานะครับผมแต่นี่เกือบหมดเดี๋ยวผมจัดแก๊สเข้าไปอีกสักหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวมันไม่พอนะครับผมเอาแม็กออกก่อนนะครับแก๊สรุ่นใหม่มีซิลิโคนในตัวนะครับไม่ต้องเคลียร์ออกนะแต่ถ้าอันนี้ยิงจนเกือบหมดแล้วแหละแต่ผมว่าถ้ายิงอีกสักนัดสองนัดหมดแน่ๆไหนลองดูซิ ยิงสักทีสองทีนะครับผมว่าหมดแน่ๆ เรียบร้อยครับทีเดียวเท่านั้นหมดเกลี้ยง เนี่ยเวลาลูกหมดนะครับเอ้ยแก๊สหมดมันจะขึ้นแบบนี้ไอตัวสไลด์ล็อกเนี่ยอธิบายไว้แล้วต้นคลิปนะเนี่ยมันจะล็อกแบบนี้นะวิธีก็บอกไปแล้วนะครับ ดึงมันลงมาก่อนเติมนะครับแล้วเราก็ใส่แก๊สลงไป แป๊บเดียวพออันนี้ผมจะไม่ยิงแล้วนะครับเพราะว่าแค่อัดแก๊สเพิ่มเข้าไปให้มันมีแก๊สในแม็กแค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวปืนเมื่อกี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับให้ใช้วิธีการนะครับผมดึงสไลด์ถอยหลังลง ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับบีบีกันล้างทำความสะอาดกันด้วยนะครับถามว่าต้องบ่อยแค่ไหนถ้าเรายิงบ่อยก็สักถ้าสมมติว่าเรายิงทุกวันนะครับไม่ได้ยิงอะไรหนักหนักหนาสาหัสหรอกยิงเป้าอยู่บ้านยิงเล่นยิงนู่นยิงนี่ยิงกระโปรงกระป๋องอะไรแล้วแต่บุท่าน นะครับ ก็ควรจะล้างประมาณนะครับ เดือนละครั้งนะถ้าในกรณีที่ยิงบ่อยๆนะครับเพราะว่ายิงบ่อยเนี่ยดีมันอุปกรณ์เรามันก็จะได้ไม่เสียหายไวเพราะเราได้ดูแลมันนั่นเองนะครับแต่ถามว่าถ้าเราไม่ค่อยได้ยิงล่ะนานๆครั้ง ก็สักประมาณ2เดือน3เดือนเอามาลงซิลิโคนใหม่หรือล้างใหม่สักทีหนึ่งถ้าท่านทำเองได้ก็ทำแบบต้นคลิปนั่นแหละ เป็นวิธีที่ผมสอนคือวิธีเด็กขี้เกียจนะครับไม่อยากถอดเยอะไม่อยากรื้อเยอะเอาแบบง่ายที่สุดที่จะง่ายได้ นั่นแหละก็คือวิธีนั้นที่ผมสอนต้นคลิปนะครับง่ายมากๆไม่คือผมว่าวิธีที่ผมสอนเนี่ยมันง่ายที่สุดแหละนะครับไม่ต้องไปรื้อถอดทุกชิ้นวางโอ้โหให้มันดูอลังการงานสร้างครับมันทำได้แหละแต่มันจะ ลำบากตอนใส่นะ <laughs> เพราะว่า ในกลุ่มคนเล่นเหมือนกันเนี่ยมันไม่มีใครถอดเป็นทุกคนแบบเก็บรายละเอียดได้ 100% เหมือนกันทุกคน นะครับก็ผมเลยแนะนำวิธีดูแลที่มันเรียบง่ายที่สุดแล้วดูแลง่ายที่สุดไม่ต้องไปดูแลอะไรยุ่งยากนะครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ใครชอบ แนวสไตล์ recoil หนักนิดนึงนะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้หนักมากเหมือนพวกปืนแก๊สที่เป็นสไลด์โลหะอะไรขนาดนั้นแต่ผมว่า feel มันกำลังดีนะครับแต่ถามว่าถีบหนักไหมก็พอสมควรนะครับ <laughs> นะโอเคประมาณนี้นะครับผมท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรานะครับ line @bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ